ลูกเขยทีเด็ด ประพฤติตัวโฉดเป็นแมงดาเกาะกินเมียจนน้ำตาเล็ด ถลุงเข้าของเมีย เอาไปปรนเปรอการพนัน จนพ่อตาทุกอุราอย่างเจ็บแค้น ควักห้าพัน จ้างมือปืนกุดหัวลูกเขยชั่ว แต่กรรมที่ก่อก็ตอบสนอง โดนจับตัวลากเข้าสังเต หนุ่มช่างยนต์กลับจากซาอุ เปลี่ยนเป็นแมงดารีดไถ จนเมียน้ำตาเล็ดพ่อตาทนระกำใจไม่ไหว จ้างหลานหญิงทิ้งตายคาที่ ตำรวจทีมมือปราบบุกเชียงใหม่ ล่องเมืองแพร่ ตามล่าสองมือปืนสุดขีด เมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้ว นายสกล หนุ่มตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ผู้มีอาชีพเป็นช่างกลึง และรับซ่อมเครื่องยนต์ทั่วไป ได้พบรู้จักกับนางสาวขันทอง สาวหน้าแชล่มแห่งตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา จากความสนิทสนมคุ้นเคย ก็กลายมาเป็นความรัก และการแต่งงานกันในที่สุด สร้างความอิจฉาให้กับหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในอำเภอจุนไปตามๆกัน ทั้งสองอยู่กินกันฉันผัวเมีย ด้วยการที่นายสกลหากินทางช่างกลึง และช่างยนต์ที่ตัวเองถนัด ส่วนนางขันทองนั้น ก็สอบเข้าทำงานราชการ ในตำแหน่งพนักงานบัญชี ทั้งสองอยู่กินกันจนมีบุตรด้วยกันสองคน ซึ่งมีอายุเจ็ดขวบและห้าขวบตามลำดับ หลังจากที่แต่งงานอยู่กินกับนางขันทองแล้ว นายสกลก็ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศแถบตะวันออกกลาง ถึงสองครั้งสองครา ด้วยความหวังว่าจะเก็บเงินมาตั้งเนื้อตั้งตัว แต่ที่ไหนได้ เหตุการณ์กลับตรงกันข้าม นายสกลเอาแต่กินเหล้าเมายาสารพัดชนิด และเป็นนักพนันตัวยง เมื่อเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยบ้านเกิด นายสกลและลูกเมีย ได้อาศัยอยู่กับนายจันตุ้ยผู้เป็นพ่อตา ที่ตำบลห้วยข้าวกำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยานั่นเอง ซึ่งนายสกลได้เริ่มทำตัวเป็นคนเสเพลไม่ยอมทำงาน เอาแต่แบมือรีดไถขอเงินจากเมียท่าเดียว ครั้นต่อมานางขันทอง ได้ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาให้เอาไว้ใช้หนึ่งคัน นายสกลก็เอาไว้ใช้เหมือนกัน แต่ไม่ได้เอาไว้ขี่หรอกนะ เจ้าพ่อประคุณยอดผัว กลับเอาไปเล่นแร่แปรธาตุ จำนำเอาเงินมาเล่นการพนัน และทุกครั้งที่นายสกลทำเช่นนี้ นางขันทองเธอก็ต้องไปตามถ่ายถอนเอาคืนกลับมาเป็นประจำหลายครั้งหลายครา นอกจากนี้นายสกลยังทำตัวเป็นคนขี้หึง ชนิดไม่ดูตาม้าตาเรืออยู่เสมอ ซึ่งจากมูลเหตุเหล่านี้เอง ที่สร้างความขมขื่นใจให้กับนางขันทองตลอดเวลา แล้วใช่ว่าคนที่ขมขื่นใจ จะมีแต่นางขันทองเพียงผู้เดียวก็หาไม่ พฤติการต่างๆของนายสกลที่มีต่อนางขันทอง ยังเป็นปัญหาที่สร้างความทุกข์ระทมให้กับนายจันตุ้ย ผู้เป็นพ่อตาของนายสกลอีกด้วย ก็เมื่อลูกสาวไม่เป็นสุขแล้ว พ่อจะนิ่งนอนใจ สบายอุราอยู่ได้อย่างไรกัน นายจันตุ้ยจึงเฝ้าแต่ขบคิดที่จะหาทางระบายความแค้น แต่จะทำอย่างไรเล่า มันถึงจะสมความแค้น จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยสามสิบ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีขณะที่ร้อยตำรวจเอกประทีปกองจันทร์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอจุนกำลังเตรียมตัวจะดูข่าวทุ่มครึ่งจากทีวีบนโรงพักอยู่นั้น ก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า มีชายหนุ่มถูกฆ่าตายอยู่ริมถนนใกล้สะพานทางเข้าหมู่บ้านห้วยหลวงหมู่ที่เก้าตำบลห้วยเข้ากำอำเภอจุนร้อยตำรวจเอกประทีปจึงได้รีบรายงานแจ้งเหตุร้ายดังกล่าวให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นจากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทบัญชัยวรรณยิ่งสารวัตรใหญ่พันตำรวจโทอินตาสมเด็จสารวัตรปราบปรามพันตำรวจตรีบุญเลิศสารวัตรสอบสวนและกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจอำเภอจุนอีกจำนวนหนึ่งเมื่อเดินทางไปถึงบริเวณดังกล่าว ได้พบชายคนหนึ่งนอนสิ้นใจจมกองเลือด ห่างจากศพประมาณห้าเมตรมีรถจักรยานสองล้อล้มอยู่กลางถนน ซึ่งผลจากการชันสูตรพลิกศพปรากฏว่าผู้ตายถูกยิงด้วยปืนลูกซอง ชนิดดาวกระจาย จากด้านหลังทะลุออกด้านหน้า รวมทั้งหมดหกรูเมื่อได้เห็นศพกันอย่างเต็มตา ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในกลุ่มที่ยกทีมไปชันสูตรจำได้ว่าผู้ตายคนนี้คือนายสกลอายุสามสิบปี อาศัยอยู่กับนายจันตุ้ยผู้เป็นพ่อตาอยู่ในตำบลห้วยเข้ากำอำเภอจุนซึ่งอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจภูธรอำเภอจุนนั่นเองโถ อยู่ใกล้กันแค่จมูกนี่เองทำไมตำรวจจะจำไม่ได้ เมื่อรู้ว่าผู้ตายเป็นใครแล้วพันตำรวจโทบัญชัยวรรณยิ่งสารวัตรใหญ่ จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้ เร่งดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุการตายว่า นายสกลถูกยิงตายเพราะสาเหตุอะไรและใครเป็นคนสังหาร หรือใครอยู่เบื้องหลังการสังหารเหี้ยมในครั้งนี้ซึ่งในเวลาต่อมา จากการสืบสวนสอบสวน ได้กระจ่างชัดออกมาว่า คนร้ายที่เป็นมือปืนสังหารนายสกลนี้มีด้วยกันสองคนนั่นคือนายพรอายุสามสิบเก้าปีเป็นราษฎรในตำบลห้วยข้าวกำอำเภอจุนแดนที่เกิดเหตุนั่นเอง และนายพรผู้นี้มีศักดิ์เป็นหลานชายของนายจันตุ้ยพ่อตาของนายสกลผู้ตายส่วนคนร้ายอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของนายพร เพราะในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามเพื่อทำการจับกุมอย่างกระชั้นชิด และจากการรายงานของสายสืบได้ระบุว่า หลังจากที่มือปืนทั้งสอง ทำการสังหารนายสกลตายแล้ว ได้แยกย้ายกันหลบหนีไปทันที โดยที่นายพรหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ส่วนมือปืนคู่หูของนายพรทราบว่า ได้หนีไปที่จังหวัดแพร่ งั้นขั้นต่อไปของตำรวจอำเภอจุนก็คือการตามล่าคนร้ายทั้งสอง โดยร้อยตำรวจโทธีระหุ่นดีเจ้าของฉายามือปราบพญายมได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำกำลังลูกน้องในทีมงาน ตามล่าตัวในพรที่จังหวัดเชียงใหม่ และในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ร้อยตำรวจโทธีระก็สามารถนำทีมเข้าตะครุบตัวในพรมือปืนใจเหี้ยมได้ จากนั้นจึงนำตัวผู้ต้องหา เดินทางมาควบคุมตัว และทำการสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอจุนท้องที่ที่เกิดเหตุ ครั้งแรกนายพรได้ให้การปฏิเสธต่อพนักงานสอบสวนว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเป็นผู้สังหารนายสกลแต่อย่างใด แต่ในที่สุดก็ยอมรับว่าทำงานครั้งนี้จริง โดยได้รับคำสั่งจากนายจันตุ้ย และได้รับค่าจ้างในการทำงานในครั้งนี้เป็นเงิน ห้าพัน บาท วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ ที่อำเภอจุนก็เช่นเดียวกับที่อื่นทั่วประเทศที่ได้มีการจัดงานถวายพระพรขึ้น ที่หน้าอำเภอจุนเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่มาร่วมงานนี้โดยในภาคเช้าได้จัดให้มีการทำบุญใส่บาตรถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นายจันตุ้ยก็เป็นผู้หนึ่งที่มาร่วมทำบุญใส่บาตรในเช้าวันนี้ด้วย เมื่อใส่บาตรเสร็จนายจันตุ้ยก็อุ้มสลุงเดินแหวกผู้คนที่มาเที่ยวงานเพื่อจะกลับบ้านแต่ปรากฏว่า หน้าที่ว่าการอำเภอจุนนั้นเอง ได้มีคนกลุ่มหนึ่ง ยืนเฝ้ารอนายจันตุ้ยอย่างใจจดใจจ่อทุกขณะจิตเมื่อปรากฏร่างของนายจันตุ้ยเด่นชัดคนกลุ่มนั้น ซึ่งหาใช่ใครอื่น ก็คือตำรวจของสภ.จุนนั่นเองจึงได้เข้าประกบตัวขอเชิญตัวไปคุยที่โรงพักทันที ภายในห้องของพนักงานสอบ พันตำรวจโทวันชัยวรรณยิ่งสารวัตรใหญ่ได้แสดงหมายจับพร้อมกับแจ้งข้อหานายจันตุ้ยว่าเป็นผู้จ้างวานฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย พอทราบข้อหานายจันตุ้ยแสดงความตกใจกลัวสีหน้าซีดเผือด พร้อมทั้งได้ให้การปฏิเสธด้วยเสียงที่สั่นเครือตลอดเวลา ส่วนมือปืนอีกนายหนึ่งนั้นพันตำรวจโทวันชัย ได้ส่งร้อยตำรวจโทธีระหุ่นดีมือปราบพญายมและทีมงานเดินทางไปจังหวัดแพร่เพื่อทำการล่าตัวมือปืนรายนี้มาลงโทษ ซึ่งก็เชื่อว่าร้อยตำรวจโทธีระ และลูกน้องมือดีต้องประสบความสำเร็จอีกครั้ง เหมือนครั้งที่สามารถจับกุมนายพรได้ที่เชียงใหม่ นี่แหละครับกรรมใดใครสร้างกรรมนั้นย่อมตามสนอง ซึ่งศาลสถิตยุติธรรมเท่านั้น ที่จะพิพากษาได้ว่าใครควรจะได้รับผลกรรมจากความผิดในรูปแบบใด ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ